สวัสดีคร
ค่ะ สัวัสดีค่ะ <chuckles>
บ สวัสดีครับ วันนี้นึกยังไงได้เชิญผมให้มาดูสวนที่นี่ครับ
ก็ดูใน YouTube อะแต่สนใจที่คุณพูดว่า
อ่าฮะ ครับ
ต้องดูแลลูกให้สวยอะไรอย่างเงี้ยก็เรา
ครับ
<chuckles>
ครับ
เลยก็อยากจะขอความแนะนำว่าเราจะเลี้ยงลูกยังไงให้สวยอะ
ครับ อ่าฮะ
เรารู้ไม่จริงว่าเราจะทำยังไงให้ลูกมันสวย
ครับ ครับ อ่า
ได้จะ ถ้าได้ให้เขามีดอก
อ่า
แล้วก็เอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงให้ลูกที่มันเราส่งได้อะไรได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขายได้ไม่ใช่ลูกเบี้ยวเบี้ยวบูดบูดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ อืม อืม ครับตอนนี้ทุเรียนน่าจะประมาณอายุ5ปีเนาะ
ก็ ค่ะค่ะค่ะ5
ประมาณ 5ปี
ปี
โอ้เก่งทีเดียวนะครับคุณยุวดีทำมาเก่งมากนะฮะ
ค่ะ <chuckles>
มีดอกเนี่ยฮะยั้วเยี้ยยาวยืดไม่เหมือนบางสวนที่ผมเข้าไปนี่นะฮะขั้วสั้นกระจุกอันนี้นะถือว่าถูกลักษณะละอันนี้ไปต่อได้ง่ายนะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูว่าการวัดค่า pH ซึ่งเป็น สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับว่าทุเรียนเราจะไปต่อยังไงนะฮะสมบูรณ์ไหมก็คือเดี๋ยวเราไปเช็คค่าดินกันสักหน่อยหนึ่งนะครับที่นี่นะตามไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้มีความชื้นอยู่
ใช้เหมือนกันเลย
ครับ
ได้ห้าฝาห้า
นี่แหละนะครับเพื่อนๆครับประการแรกเลยถ้าคนเราไม่สบายเนี่ยพอไปหาหมอที่โรงพยาบาล คุณหมอจะต้องวัดความดันการเต้นของหัวใจใช่ไหมทีนี้ถ้าเป็นสวนนะครับเราก็จะต้องมาเช็คค่าดินเพราะดินเป็นแหล่งรวมธาตุอาหารต่างๆอยู่ในนี้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ธาตุอาหารจะขึ้นไม่ได้ถ้าดินของเราเป็นกรดนะฉะนั้นจึงเป็นความสำคัญระดับ5ดาวเลยเราต้องดูที่ดินก่อนนะครับ ผ่านนะฮะเพื่อนๆครับตอนนี้ค่าดินอยู่ที่ประมาณ6นะครับผ่าน นะครับจากการที่เราจะเติมปุ๋ย ให้ตรงตามช่วงนะครับที่เขาต้องการเนี่ยจึงเป็นเรื่องง่ายละนะฮะปุ๋ยก็จะขึ้นไปข้างบนในปริมาณที่มากได้แต่ถ้าดินเป็นกรดมันก็ขึ้นได้น้อยนะฮะในขณะที่ข้างบนต้องการเยอะ มันก็ไม่พอนั่นเองนะครับ ใครมาดูให้ครับมีคนงานประจำ
ตอนแรก คนงานเขมรดูแลตอนนี้ก็มีค่ะแต่นี่แต่เขาไม่เป็นเท่าไหร่แต่นี่เราต้องซื้อยาเองอะไรเองทุกอย่างเราต้องป้อนทุกอย่างสั่งงานทุกอย่าง
มี ครับ คนงานมีกี่คนฮะที่นี่
ทั้งหมดสี่ค่ะสี่คนแต่เรามีหลายส่วนค่ะมีค่ะ
อ๋อ มีหลายสวน อ่าฮะ ตอนนี้ยังไปดูอยู่ที่สวนโน้นอยู่สวนอื่นอยู่
ก็มีเป็นสวนมังคุดอยู่ที่เนินสูงก็มีทุเรียนบ้างมีไม่มาก
อ๋อ ครับ
แล้วก็ข้างหลังปั๊มก็มีแต่ทีนี้ให้น้องเมียของ
ครับ อืม
ลูก ลูกชายอะเขาทำอยู่ที่หลังปั๊มอะค่ะ
คืออย่างนี้นะเพื่อนๆครับ
อายุเท่ากัน
ครับเพื่อนๆครับ ปัจจัยหนึ่งที่จะมาสร้างความสำเร็จในสวนได้ก็คือแรงงานที่ดูแลอยู่ในสวน
ค่ะ
นะครับอันนี้ จะมีส่วนสำคัญมากเลยต่อให้เจ้าของสวนนะครับมีเงินมากมายนะฮะแล้วก็สามารถซื้อปุ๋ยซื้อยาได้อย่างครบถ้วนครบครันก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าหากว่าคนดูแลสวนนะครับปฏิบัติหน้าที่อย่างมีความละเลยเพิกเฉยเราสั่งอย่างไปทำอย่างอย่างนี้อันนี้ ก็สามารถที่จะทำให้เรานะครับไปถึงความสำเร็จไม่ได้เช่นกันนะครับ นะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ย ผมเองอ่ะอยากคุยอยากสอนเวลาฉีดเวลาพ่นต้องทำยังไง
อ๋อค่ะ
นะครับแทงเข้าไปยังไง
ก็ อ๋อเรียกคนงานได้คน
ฮะ
อ๋อ
เดี๋ยว
อ๋อ
วันนี้เราดูสภาพโดยรวมก่อน
อาค่ะค่ะ
นะครับ อ่ะเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูสภาพโดยรวม ลักษณะใบโรงครัวมีระดับความเป็นมาตรฐาน นะครับหรือเปล่านะเดี๋ยวเรามาดูนะครับ
ก็ดูต้นนี้ <laughs> ค่ะ
ครับเนี่ยฮะ สำหรับต้นนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับต้นนี้ลักษณะใบมีลักษณะการเบ่งการบานการหนานะดำอยู่พอประมาณเลยทีเดียวนะครับ ดำอยู่พอประมาณ ฉะนั้น จึงสามารถบอกได้ว่าใบเขาเนี่ยจะเป็นใบที่พร้อมที่จะทำงานเก่งมากนะครับรับแสงปรุงอาหารแล้วก็ส่งไปเลี้ยงดอกนะครับ ด้วยเหตุนี้เนี่ยนะครับการพุ่งของดอก แล้วก็ การบานของดอกที่นี่นะฮะค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวอันนี้ว่าด้วยเรื่องของเช็คสภาพใบแต่ถ้าเราจะมองเข้าไปทางด้านในนะครับเพื่อนๆอย่างต้นที่ถัดไปเนี่ยใบจะมีลักษณะสีซีดเล็กน้อยซีดแล้วก็เล็กนะฮะ ในลักษณะแบบนี้เดี๋ยวค่อยมาเช็คกันต่อนะว่าทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้นะครับใบเล็ก
ค่ะ
มีลักษณะซีดเหลืองเล็กน้อยนะครับ ต้นนี้เนี่ย
ใบไม่สวย <chuckles>
เขา ทำงานหนักแต่เขาก็ทำงานหนักมากเพราะว่า
ค่ะ ดอกเขา
ดอกของเขาค่อนข้างที่จะเยอะ
ต้องสอยออกไหมคะเนี่ยเยอะเลยเนี่ยเรากำลังสอยออกค่ะ
ครับ เดี๋ยวผมจะต้
ค่ะ
องสอนให้สอยออก
ค่ะ
เพื่อประหยัด ธาตุอาหารที่มันขึ้นไปข้างบน
ค่ะ
นะครับไปตามปลายยอดปลายกิ่ง อย่างกิ่งเนี้ยถ้าเราจะไว้เนี่ย
ค่ะ
ตีไปซะว่า ถ้า3ลูกนี่ต้องโยงเพราะว่ากิ่งมันเล็ก
ค่ะค่ะ
เนาะ ฉะนั้นเวลาเราจะไว้ดอก เพื่อประหยัดอาหารช่วยเขาเงี้ยปลายกิ่งเราก็ออกได้เลย
เอาออกนะคะมันต้องเนี่ยเอาออกมาเยอะแล้วนะคะเนี่ยออกอันนี้แต่อันนี้ก็น่าเอาออกเนี่ย
ครับ ใช่ครับ <laughs> ครับเอาออกเลยทีเดียว
ค่ะ ต้องเอาออกเลยค่ะเพราะมันต้องเอาออกค่ะ
<laughs> ถ้าเป็นกิ่งเล็กอย่างนี้นะครับเราอาจจะไว้สัก2ลูกเพราะว่าทุเรียนเราเพิ่งอายุ5ปีอันนี้เอาไว้ได้นะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะเอามันออกก่อน
1 ลูกอันนี้สักประมาณ1ลูกอย่างนี้นะครับ
ค่ะค่ะ
แต่อันนี้แหละนะฮะมันเป็นการบาดใจสำหรับเจ้าของสวนมากเลยคือพอเวลาทุเรียนเราได้ดอกดีแล้วเนี่ยบอกให้เอาดอกออกนี่จะคือจะไม่ค่อยไม่
แต่นี่เอาออกเยอะแล้วค่ะออกมากเลยค่ะ
กลัวครับ ครับแต่เรื่องนี้สำคัญเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าเราเอาดอกออกไปมันก็เหมือนปิดก๊อกธาตุปิดก๊อกน้ำนะฮะไม่ให้มาออกตรงนี้ซึ่งเมื่อกี้คุณยุวดีปิดไปแล้วนะครับ
ค่ะค่ะ
คราวนี้เมื่อใบเขาปรุงอาหารด้วยแสงเสร็จเรียบร้อยเขาก็จะมาเลี้ยงเฉพาะช่วงดอกที่เราไว้ก็คือตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เท่านั้นเองนะครับฉะนั้นกิ่งนี้ก็จะทำงานได้สบายขึ้น ดอกที่เราไว้ก็จะมีลักษณะอวบอ้วนสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนั่นเองเพราะว่าไม่มีตัวแย่งอาหารอีกแล้วนะครับง่ายๆอย่างนี้
ค่ะ ค่ะค่ะ แล้วอย่างไอ้คนละรุ่นอย่างเงี้ยมันต้องมันเอ๊ะมันตัวนี้มันจะถีบออกไหมฮะเราไม่ต้องเอาไว้ใช่ไหมฮะ
ไอเหล่านี้นะฮะวิธีการว่าเราจะเอาตัวไหนออกก็คือ
ค่ะ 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 คือว่าเรา
ถ้าดอกรุ่นพี่เข้ามาแล้ว
ค่ะ
เราควรจะเอารุ่นพี่เขาดีกว่า
มันเยอะเกิน
ใช่ใช่
มันเยอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ <laughs> นี่ <laughs>
โอ้โห ฮะ มันไม่ใช่อะ
เอาออกชนิดที่ว่า
เออฮะ
ไม่เสียดายเลยทีเดียวนะเพื่อนๆครับ
เออโอ้เออ
<laughs> เนี่ยอย่างนี้เราก็อันนี้เอาออกได้เนาะ
ค่ะ
อันนี้เอารอไว้ก่อน
อ่าค่ะ
เพราะว่าเราต้องการมันเป็นตำแหน่งที่ควรวางลูกนะครับ นอกจากตรงนี้ก็มีตรงนี้นะฮะนอกนั้นก็จะมีในส่วนตรงนี้ก็สามารถไว้ลูกได้นะครับตรงนี้ไว้ลูกได้คือโคนกิ่งเขาใหญ่เนี่ย1 2 3 4ลูกตรงนี้โคนกิ่งตรงนี้เราสามารถไว้ได้
อืม
แล้วส่วนข้างบนเราก็ค่อยไปไล่ดูว่าถ้ามันเป็นกิ่งเล็กเราก็ไว้สักลูกนึงอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อค่ะไอ้อย่างโคนอย่างเงี้ยเอาไว้ได้ไหมคะ
เอาออกเลยครับ
คะอย่างเงี้ยฮะ
ด้วยเหตุนี้นะครับ
ฮะเพราะว่ามันจะไม่นี่
เวลาเราให้น้ำมาเนี่ย
ฮะ
น้ำมาโดนผิวลูก
อ๋อค่ะ
มันก็จะเกิดคล้ำดำ
เป็นเชื้อ ค่ะอ๋อเชื้อรา
กลายเป็นเชื้อเขาก็จะตีเป็นราดำไป
ค่ะ
นะครับเนี่ยควรเอาออกเลย
ค่ะ
ผมต้องถามเรื่องปุ๋ยละ
ค่ะ ค่ะ
นะครับสอบประวัติเรื่องปุ๋ยนิดนึง
อ๋อ
ในช่วงสะสมให้ได้ใช้ปุ๋ยสูตรไหนไว้ครับ
มันเป็นเก้าเก้า25
อ๋อ
25
อ๋อ
9 25 25
อ๋อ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 
ของกากระต่ายอะฮะ
ครับต้นหนึ่งนี้ใส่ประมาณเท่าไหร่ครับ
เก้า ไม่มากค่ะใส่แบบ ครึ่งกิโลได้
โอเคโอเคผ่าน
ค่ะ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 
ผ่าน
ค่ะ
เพราะว่าที่ผมถามเนี่ย
ค่ะ
มันล้วนแต่ มีระดับความสำคัญว่า มันจะบอกเราว่าข้างหน้าเขาจะไปยังไงเขาจะขาดไหมหรือเขาไม่ขาดอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็โอเคนะ
อ๋อค่ะ
พอดีนะฮะ
ค่ะ ต้องล้างสารไหมคะ
ต้องได้ล้าง
ต้องล้างฮะค่ะเดี๋ยวมันไม่ขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับต้องได้ล้าง ใช่ใช่ครับคือถ้าการที่เราล้างดินปรับเซตค่า pH เนี่ย
อืม
มันก็จะส่งเสริมทำให้รากสามารถที่จะดูดธาตุอาหารดินที่บล็อกธาตุอาหารที่อยู่ในรูปแบบของมันเป็นก้อนใหญ่อ่ะ
อ่า
มันกินไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็จะถูกย่อยสลายออกมาเป็นของเหลวแล้วรากก็จะขนขึ้นไปเลี้ยงดอกเขาได้สมบูรณ์ ทีนี้พอ ธาตุอาหารขึ้นไปเขาใช้อาหารได้อย่างสมบูรณ์เนี่ยการขึ้นเกล็ดการขึ้นไข่นกกระทานี่ก็จะอ้วนกลมบล็อกตั้งแต่ตอนนี้เลย
อ๋อ
ครับ
ช่วงนี้ใส่ปุ๋ยได้ไหมคะ
เมื่อกี้ ช่วงนี้ยังผมจะยังไม่ได้สั่งให้ปุ๋ย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ผมจะ ให้ทำการ ล้างดินก่อน
อ๋อค่ะ
นะครับล้างดินก่อนแล้วก็หลังจากนั้นค่อยใส่ตัว
ค่ะ
1500 เพื่อไปช่วยให้เขานำไปไว้ใช้ในการ สร้างขึ้นเกล็ดแล้วก็ไข่นกกระทาเขาต้องการ
ค่ะค่ะ อ๋อค่ะ
ที่คุณยุวดีใส่ไปเนี่ยเขาก็นำมาสร้างดอกเนี่ยขยายดอกตรงเนี้ยนะ
ก็เนี่ย
ขยายขั้วไป
พอพอ
เรียบร้อย
พอเปิดตานั่นหน่อยแล้วเห็นคุพอเราใช้สารเนี่ยนะเพราะดอกมันจะติดเนี่ยเราก็เลยใช้จิ๊บกับไอ
ครับ ครับครับ
โบลอนฉีดใต้ต้นให้มันยืดนะคะ
อ่าฮะ อืมอืม ครับครับ ครับ
ให้ก้านมันยืด
ครับ
ค่ะ แล้วก็ไม่รู้ทำถูกก็เปล่าก็ทำมั่วๆดูใน
อืม ก็
YouTube
<laughs> เออก็ยังถือว่ามันยังใช้ได้นะมันยังใช้ได้
มันดู มันไม่มีประสบการณ์เลย
ครับครับยังใช้ได้ครับยังใช้ได้ยังใช้ได้นะฮะ
ก็
ไม่มีอะไรผิดนะฮะไม่มีอะไรผิดแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าเรามีความแม่นยำมากยิ่งขึ้นเนี่ย
ค่ะ
อะไรควรใช้อะไรไม่ควรใช้มันก็จะทำให้เรา
ค่ะ
ประหยัดเรื่อง
ค่ะ
ต้นทุนลงไปได้ด้วยนะครับแต่ในกรณีอย่างที่ว่าเนี่ยนะคุณยุวดีไม่ได้เดือดร้อนแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
สามารถใช้แคลเซียมโบรอนจิปนะครับมาฉีดพ่นเพื่อส่งเสริมการยืด
ค่ะ ค่ะ
แต่ในความหมายของผมเนี่ยนะ
ค่ะมันไร้สาระ
ไม่ไร้ ดีดีครับดี
ดีอ่ะ
ดีดีครับ
นี่ก็มัน
ก็ด้วยเหตุนี้เราถึงได้เห็นสุขภาพเขาสมบูรณ์นะสภาพดอกเขาสมบูรณ์นะ
ค่ะ
ในสิ่งที่คุณยุวดีทำไปนั้นน่ะ
อ๋อ อะไรคะ
นะฮะมีการยืดเห็นไหมจิบเบอเรลีนนะมีการยืดได้ดีแต่ว่าผมสังเกตเห็นว่า
ค่ะ ค่ะค่ะ
ผมแลเห็นสภาพผิวขั้วของเขาตอนนี้มีความรู้สึกว่า ซูบกร้านไปเล็กน้อยนะฮะนั่นหมายความว่าจะขาดน้ำด้วย
ขาดค่ะ
นะฮะ
ตอน
ให้น้ำเวลาให้น้ำให้กี่นาทีครับ
เขา ตอนนี้ให้เขาลดเพราะดอกมันบานก็กลัวมันแบบว่าจะนั่นก็ไอธรรมดาครึ่งชั่วโมงอะค่ะ
ครับ ธรรมดาครึ่งชั่วโมง
เป็นวัน
แต่
มันน้อยไปใช่ไหมคะ
ผมเรียนท่านอย่างนี้
ค่ะ
หัวสปริงเกอร์นะครับหัวสปริงเกอร์เป็นหัวผ่า
ค่ะ ค่ะ
เข้ามานี่ รากที่มีหน้าที่ดูดหาอาหารนะครับอยู่ชายพุ่มซึ่งอยู่ข้างหลังของหัวสปริงเกอร์นี้ไม่อยู่แถวนี้แล้ว
ค่ะ อ๋อค่ะ
ฉะนั้น จึงสังเกตชัดเจนเลยฮะว่าต่อให้ 30 นาทีต้นนี้ก็ยังแสดงอาการขาดน้ำอยู่ดี
ค่ะค่ะ
เพราะว่าน้ำพุ่งเข้ามาหาโคนต้น
ค่ะค่ะ
แต่รากที่มี
เราต้องใช้เหวี่ยงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวเราเปลี่ยนใหม่เลย
ใช่ครับ เนี่ย เรื่องการบริหารจัดการน้ำนี่สำคัญที่สุด
เดี๋ยวเรื่องดีเงี้ยอ่า ค่ะค่ะ
แม้แต่คนเราเนี่ยนะฮะต่อให้ได้กินข้าวครบยังต้องกินน้ำ หรือไม่ได้กินข้าว ได้กินแต่น้ำก็ยังมีชีวิตรอด
ค่ะ
ฉะนั้นเรื่องนี้มีผลต่อการดันลูกดันทรงอย่างสูงเลย
ตอนนี้ต้องให้กระจายไหมฮะ
ใช่ครับ
ขอให้กระจายนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะค่ะ
อย่างนี้ฮะครับผมถ้าสมมติว่า หัวสปริงเกอร์เนี่ยที่เป็นแบบกระจายที่เหวี่ยงออกมาเนี่ยนอกนี่อันนี้คือชายพุ่มนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
รากเขามาถึงนี้แล้วนะฮะ
อ๋อค่ะอ๋อ
แล้วรากที่มาถึงตรงนี้คือรากที่มีหน้าที่ดูดหาอาหาร
อืม
แต่รากที่อยู่บริเวณโคนต้นคือรากยึดรากแขนง
ค่ะ
ไม่กินอาหาร
อืมค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ย นี่รากที่มาหาอาหารเขามารอตรงนี้
ค่ะ
อาจจะได้กินน้ำบ้างเล็กน้อยในกรณีว่าล้นออกมา
ค่ะ
ได้กินบ้างเล็กน้อยฉะนั้นเนี่ย การที่เราใส่หัวเหวี่ยงนะครับ สปริงเกอร์ แบบเหวี่ยงมาถึงตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการเตรียมความสมบูรณ์เพื่อให้รากเขาเลื้อยมาดูดหาอาหารฝั่งข้างนอกเนี่ย
อ๋อค่ะ
พ้นขึ้นไปข้างบนได้เลย
ค่ะ
นะฮะครับ
อันนี้และช่วงนี้เราก็ต้องบำรุงใบอย่างเดียวนะ
ใช่ฮะช่วงนี้เลี้ยงน้ำนะครับเลี้ยงน้ำแล้วก็บำรุงใบ
เลี้ยงน้ำแล้วก็
ธาตุอาหารที่เขาต้องการนำไปใช้จะเป็นกลุ่มพลังงานกลุ่มคาร์โบไฮเดรต ถ้ามันเป็นไนโตรเจนก็ ไม่ได้นะฮะได้อยู่แต่ว่าน้อยให้น้อย
ไม่ได้อะ คาร์โบไฮเดรต <laughs> อ่า
คือมันจะมุ่งไปบำรุงในส่วนของดอกไม่ว่าจะเป็นดอกรุ่นน้องรุ่นพี่
ค่ะ
แล้วก็การขึ้นเกล็ด ขึ้นไข่นกกระทา
ค่ะ
อันนี้มันต้องการ
ค่ะ
ธาตุพลังงานกลุ่มคาร์โบไฮเดรต
อันเนี้ยห่วงตรงนี้ว่า
ครับ ครับ
ทำดอกได้ขนาดนี้เราจะเลี้ยงลูกได้ไหมเนี่ย
ครับ ได้ครับคุณพี่เรียนตรงนี้นิดนึงเห็นไหม
ค่ะ
ผิ
ผิวไม่ดีผิวแห้ง
วของก้านเนี่ยเห็นนั่นแหละนั่นแหละ
ชัก ผิวแห้งแล้วนะผิวแดงแล้ว
นี่คือทั้งที่เราให้น้ำอยู่
อ่ะค่ะ
แต่เขาเนี่ยมีลักษณะเหี่ยวย่นกร้านเห็นไหม
อ๋อค่ะ ค่ะ
แล้วทีนี้ อาจจะส่งผลเนี่ย อันนี้ก็จะหลุดแล้วเนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยหลุดแล้ว
ค่ะอ่าโอ้จะหลุดแล้วนะอ๋อ
นี่คือขาดน้ำนะ
อ๋อขาดน้ำมากเลยนะ
ขาดน้ำมากเลย
อ่า ค่ะ
นะครับเนี่ยฮะ แต่นิดเดียวหลุดออกมากับมือเลยทีเดียว
อันนี้ต้องให้สักเท่าไหร่เดี๋ยวต้องเปลี่ยนหัว
ใช่ครับ
เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนหัว
เดี๋ยวให้เด็กเปลี่ยนเลย
งานนี้เป็นงานเร่งด่วนเลย
เลยค่ะอ่ะ
ครับ
ค่ะ
ข้อแรกนะครับในเรื่องนี้ก็คือว่าได้เรื่องค่า
ค่ะ
pH ผ่านนะครับเรื่องให้ปุ๋ยผมจะยังไม่ได้ให้ปุ๋ยนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ผมจะให้เซตค่า pH ล้างดินอีกทีหนึ่งก่อน
ค่ะ
และต่อมานะผมจะให้เสริมแคลเซียมไนเตรตก็คือ 1500 อีกสักหน่อยหนึ่ง
15ค่ะ
เอาไปใช้ในการขึ้นลูกครับ
ค่ะค่ะค่ะ
นะครับ เนี่ยเมื่อผ่านช่วง ดอกบานเต็มที่แล้วเขาก็จะขึ้นลูกเนี่ยอันนี้ต้องการแคลเซียมไปเสริมสร้างผนังเซลล์นะเพื่อนๆครับอันนี้จะขาดไม่ได้นะ
อืม ค่ะ ค่ะ
สวนไหนยังไม่ได้ทำก็ต้องรีบทำละก่อนที่ลูกจะบิดเบี้ยวถ้าบิดเบี้ยวตั้งแต่วันนี้คือบิดเบี้ยวไปจนถึงวันตัดเลยนะ
ค่ะ ค่ะก็เนี่ยกลัวว่าดูอยู่ใน YouTube ว่าเอ๊ะเดี๋ยวถ้าเราทำได้ลูกแล้วก็จะบิดเบี้ยวแล้วก็ไม่ได้ทรงแล้วก็ไม่รู้จะไปปรึกษา
ครับ อืม ครับ อืม
แต่วันดีเลยโทรไปเลย
ครับ อืมครับดีฮะ ดีฮะเรามาช่วยกันคือ
<laughs> อยากปรึก
คนเดียวหัวหายนะสองคนเพื่อนตายนะ
เออ ไม่มีที่ปรึกษาอะไรเลยดูแต่ในโทรศัพท์ดู
ครับ ครับ
ทีวี
ครับ
เราฉีดสารเยอะไปหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าเด็กก็
เออสารใช้อัตราเท่าไหร่ครับ
เนี่ยมันถังหนึ่งมัน
ถังพันหรือถัง200ฮะ
มันถังแบบเนี้ยค่ะถังอย่างเงี้ยมัน200 250ถังไอ้ปูน
อ๋ออ๋อครับ
สองเขาใส่ไปสองขวดนะคะ
ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นระดับความเข้มข้นของแพคโคที่สูงทีเดียวแล้วก็เวลาแพคโคตกอยู่ในดินเนี่ยเขาจะตกค้างเป็นปี2ปีเลย
ค่ะ
นะครับแต่ไม่เป็นไรเรามีวิธีการล้างได้นะครับ
ค่ะ
แต่กำลังจะบอกว่าเมื่อแพคโคเนี่ยหน้าที่ของแพคโคก็คือยับยั้งการดูดอาหารของรากฉะนั้นอาหารที่จะขึ้นมาเลี้ยงลูกของเขาเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย มันขึ้นมาไม่ได้ขึ้นมาได้มันก็ในปริมาณที่น้อยจึงส่งผลทำให้ลูกของเราเนี่ยนะฮะเริ่ม ทรุดทรงเริ่มบิดเบี้ยวตั้งแต่ตอนนี้แล้วเนี่ยนะครับ เนี่ย
แล้วมันจะแก้ได้ไหมคะ
ได้
อ๋อเหรอคะค่ะ
ครับยังทันฮะยังทัน
อ๋อ
เนี่ยนะฮะเบี้ยวชัดเจนเบี้ยวชัดเจนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเพราะว่ารากเขายังดูดใช้ธาตุอาหารไม่เต็มประสิทธิภาพนั่นเองนะ เพื่อนๆท่านไหนยังเป็นอย่างนี้อยู่นะครับ ก่อนที่จะบิดจะเบี้ยวแบบนี้เนี่ยจะต้องหาทางล้างแพคโคออกซะเมื่อเราได้ดอกแล้วนะครับหาล้างออกเลยตั้งแต่ระยะเหยียดตีนหนูขึ้นมาล้างได้เลย แล้วก็เราก็รีบใส่ 1500 ไปนะครับ ลูกเขาก็จะไม่บิดเบี้ยวแบบนี้นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเท่าที่สอบถามคุณยุวดีก็คือการให้ปุ๋ยไม่ได้ผิดอะไร ใช้ 9 25 25 ด้วยนะครับแล้วก็มาเสริมสูตรเสมออีกนะฮะไม่ได้ผิด ประเด็นคือให้ปุ๋ยไปนั่นน่ะ ยังแพ็คโคยังคุมอยู่
อ๋อค่ะ
ปุ๋ยก็เลยขึ้นน้อย
ค่ะขึ้นน้อย
โอเคนะ